สวัสดีเอฟซีคอฮานอยทุกทุกท่านทุกคนเด้อ มื้อนี้เป็นจังได๋ เหยียบมันหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เหยียบมันหลุดไป หลุดมาสี่สามน้อยเลย มาน้อยสุดท้าย มา VIP มาค้ำไว้ให้ได้เนาะ VIP มาค้ำไว้เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ เคยเป็นแชมป์มาเป็นอาทิตย์แล้ว มื้อนี้ได้น้อยหนึ่งพอได้ค้ำไว้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าซั่นไปกันใหญ่เลย ไปหลายไปไกล บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัย มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ เลขคำนวณ แต่ว่าก็ยังไคอยู่ ได้หนึ่ง ได้อันหนึ่งอยู่ ได้ VIP ค้ำไว้ให้อยู่ VIP ค้ำไว้หาหนึ่งให้อยู่ เดี๋ยวมันไปหมด เดี๋ยวมันบ่มีหม่องตั้ง มันค้ำไว้ได้อันหนึ่งอยู่ บ่เป็นหยังเนาะ เอฟซีเนาะ ให้อภัยกันเด้อ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาให้เป็นกำลังใจคือเก่าเด้อ อย่าหนีจากกันไปเด้อ มาให้กำลังใจคือเก่านั่นละ มาติดตามมาคือเก่า อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ มันบ่ไปหมดดอก ยังน้อยหนึ่งอยู่ พอได้เบิ่งกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พอได้แก้ไขให้กันได้อยู่ บ่ไปหมด มื้ออื่นก็ดีดอกเนาะพี่น้องเนาะ คิดว่ามื้ออื่นกลับมาหมดแล้ว กู้ได้หมดนั่นล่ะเนาะ มื้ออื่นคือสิกู้ได้ กู้ได้กลับคืนมาได้แข็งแรงคือเก่านั่นล่ะ กลับคืนมาสมบูรณ์คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ จัดใหม่ จัดให้กลมๆใหม่ๆเลยบัดนี้เนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ มา เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาเฉพาะกิจเลย จัดก่อนเลย มันหลุดไปแล้ว เสียเวลาโดน ฟ้าวแก้มือ เฉพาะกิจพี่น้อง จับคู่เลย ฟ้าวแก้มือ ฮานอยเฉพาะกิจ ของวันที่ 30 เนาะพี่น้องเนาะ 30 เมษา เฉพาะกิจ จับคู่ 34 34 กล้าหลุด เหยียบมันหมดตัวนี้ 90 90 45 45 28 70 70 01 01 01 วิ่ง วิ่ง 3 4 3 4 วิ่ง สีจางๆ ไปแล้ว สิหมดแล้วสี เปลี่ยนทางสอใหม่ก็ได้ วิ่ง 3 4 กลม เอาเฮ็ดกลมดีกว่าเนาะ เอฟซี มันเป็นเคียงๆ จังได๋บุ เฮ็ดขีด เบิ่งยาก กลมนี่ละ เอา เคยกลม มันละติด นั่นเราลึงแล้ว รอง 28 จังซี่แล้วมันจัง มันเคยมันลึงแล้ว มาเฮ็ดมาเป็นปีแล้วเนาะ เอาจังซี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอากลมนี่ละ เบิ่งงามดี โซ่ๆ เซ่ๆ ก็ย่างหัวมันว่าแต่มันงาม เป็นกลมครึ่งหนึ่งโลด พิเศษ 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 จับคู่ 95 95 49 49 49 95 49 49 47 47 47 97 97 97แล้วก็ 90 90 50 50 วิ่ง วิ่ง 95 95 วิ่ง สิฮ้อนอยู่ดนปานใดน้อ คือฮ้อนดน คือว่าฝนสิตก คือมิดๆ อยู่น้อ 95 วิ่ง 95 กลม 95 เอากลมเปลี่ยนมากลมคือเก่าแล้วพี่น้อง มันจังหมาน รอง 97 ตัวรอง 97 รอง เหี่ยมือออก เปียกหมดกระดาษ A4 ปกติ ปกติ จับคู่ 01 01 45 45 45 67 67 15 15 91 91 91 94 94 วิ่ง วิ่ง 01 01 วิ่ง 01 วิ่ง กลม 01 รอง 15 รอง 15 VIP VIP เอ้า VI VP ยังไง I ตัวนี้ตัว I ใหญ่ๆ นี่ ตัว P อยู่พี้ เขียนผิดพี่น้อง โทษที โทษที VIP จับคู่ 62 62 34 34 45 45 65 65 51 51 16 16 ลืมบอกไปในคลิปเด้อพี่น้อง สิบอกในคลิปอันหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ คือลาวพัฒนา ได้ยินแจ้งมาแล้วว่าสิเป็นวันที่ 3 เนาะพี่น้องเนาะ มีวันแรงงานคือกันอยู่ บ่ออก บ่ออก เป็นวันพุธที่ 3 เด้อ วันพุธที่ 3 ลาวพัฒนา บ่ต้องถ่าวันที่ 1 ดอก วันแรงงานบ่ออก ไปออกวันที่ 3 เด้อพี่น้องเด้อ ตามมีเอฟซีผู้หนึ่งแจ้งว่าวันที่ 3 พุธที่ 3 จังสิมาเด้อ ลาวพัฒนา มันสิลอยมากก็บ่จัก <laughs> บ่ลอยดอกติ เพิ่นว่าแน่นอน เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ ผู้เพิ่นบอก แน่นอนเด้อ เพิ่นว่า วิ่ง 62 กลมเด่น 62 รอง 65 063 091 77 75 8 8 ปู่ขุน ปู่ขุน แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ไผเข้ามาแล้ววันนี้ก็ได้ เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่ง วันที่ 29 บ่ปานใด เข้าน้อยเดียวพี่น้อง เคยเข้าสามน้อย สี่น้อย สองน้อย เข้าน้อยเดียว มื้อวันที่ 29 นี่ บ่เป็น บ่นั่นปานใด เอามื้ออื่น วันที่ 30 แก้มือนะพี่น้องเนาะ แก้มือ แก้มือ ฮานอยวันที่ 30 เมษายน เฉพาะกิจเด้อพี่น้องเด้อ มาขอแก้มือละ มื้ออื่น มื้ออื่น ของมื้ออื่น จับคู่ 34 90 45 28 70 01 วิ่ง 34 กลมเด่น 34 รอง 28 พิเศษ จับคู่ 95 49 47 97 90 50 วิ่ง 95 กลมเด่น 95 รอง 97 ปกติจับคู่ 01 45 67 15 91 94 วิ่ง 01 กลมเด่น 01 รอง 15 VIP 62 จับคู่ 62 34 5 45 65 51 16 วิ่ง 62 กลมเด่น 62 รอง 65 พี่น้อง อ้าว ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อ กดติดตามไว้ ผู้เข้ามาใหม่ก็ได้ กดยกโป้ให้แน่เด้อ มื้อนี้วันที่ 29 บ่เป็นท่าปานใด เข้าบ่เต็มเนาะพี่น้องเนาะ เข้าน้อยเดียว ขอโทษขออภัย แก้มือมื้ออื่นวันที่ 30 เนาะ เอฟซีก็อย่าถิ่มอย่าปากันไปเด้อ ยังให้กำลังแรงใจกันคือเก่า บ่ถิ่มบ่ปากันไปเนาะ เอฟซีเนาะ ก็มื้อนี้วันที่ 29 แล้ว มื้อนี้มื้ออื่น แก้มือใหม่ มื้ออื่นให้เอฟซีทุกคู่ทุกคนโชคๆ หมานๆ เด้อ ร่ำๆ รวยๆ กลับมาเก่ง กลับมาแม่นยำคือเก่านั่นละมื้ออื่น ให้เอฟซีทุกคู่ทุกคนโชคดีมื้ออื่น ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันเด้อมื้ออื่นเด้อ มื้อนี้บ่ปานใด พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี